หากรนั่น
ต้องต้องไปถามพ่อใหญ่ซะ
บ่เออถามพ่อใหญ่
ถามพ่อใหญ่ซะ พ่อแม่
อะ
แม่จะคั่วปลาน่ะนะ
พี่น้องพี่น้องเด้อเบิ่ง โอเคค่ะ
เบิ่งปลาคือ
เดี๋ยวไปถามอิมพ่อเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า
อะ
เอาอีเบิร์ดไปเที่ยวมันสิไปกรุงเทพบ่
ปลาบึกพี่น้อง
ว่ามันลงไปเนี่ย
ไปพี่น้องไปหา
เองเลย
ว่าเดี๋ยวลงไปถึงมัน
พ่อชัยกันนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่า
บ่แม่นสิกลับไปเที่ยว
โอ้
สวัสดีครับ
เที่ยว
เขาเขาบนล่างมาพ่อ
เขาว่าหลังสามตัวอยู่ในหลัง
ล่าง
เจ๊ตังมาบ่เจอพ่อพี่น้องโอ้ยจะแม่นบ่มีดวงคักเนาะ
แต่สิได้หนึ่งเนาะ แม่นเลยว่า
วันนี้แอดมินก็มาแบบด่วนๆนะครับ
มันสิว่างนั่นตัวคันวันที่สิบ
เพราะว่าได้ยินข่าวว่า
กันสิมามักขายมันมักหกหนึ่งแม่ใส่
ของไป ของเขาเป็นหนึ่ง อ่าของตัวเป็นหนึ่งของเขาเป็นสามเหมือน
ค่ะ ค่ะ
เกือบถึงรางวัลที่หนึ่ง
วะที่ถาตัวที่หา
บ่ ที่หา
ค่ะ
อ๋อเกือบจะถึงรางวัลที่ห้า
ก็เขาเป็นสามของแม่เป็นเป็นหนึ่งอย่างนี้
ครับอ่ะเดี๋ยวไปถามจากพ่อนะครับเนาะจากพ่อใช่นะครับ
จ้า ถามเขาใส่หรอก
เกือบแต่รางวัลใหญ่คุณแม่ว่างวดที่ผ่าน
เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมเพิ่นคุณ
จัง
มานะ
พ่อ
ว่าอั่นบ่โดน
ครับ
เสียดายคือกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เกือบรางวัลที่หากันยัง
โอ้ยขันมานี่หันมันก็เต็มๆแล้วเนาะ
เฮาคือบ่เจอกันเฮาคือมาหลายรอบอยู่
ก็จะว่าผมผมบ่มีโชคพ่อผมมาหาพ่อ
โอ้ผม
เฮามาอยู่บ่เจอพ่อก็เลยว่า
สองรอบ บ่เจอ
มันมันจะมาไปไสไปไสเดี๋ยวนี้แล่นไป
ครับ
ไปหา
ค่ะ
หาหันหานี่นะ
มาสองรอบบ่เจอพ่อก็เลยว่าเออเอาให้
มันมากัน
ครับ
คุณพ่อ
ช่วงเช้าใครอยู่
ครับ
โอ้ตอนเช้านี่อยู่ตลอดบ่พ่อ
เช้าครับมันสามโมงขึ้นไปแล้วมันก็อยากนั่นอยู่
ตอนเช้านี่ช่วงกินข้าวแล้วกำลังตั้งท่าเนาะ
นี่งวดก่อนนี่ บ่หลายคู่เด้มึงนะ
ครับ
หกหกสอง
ครับพอให้จับจุด
แล้วก็ ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ อืม
นี่สามตัวนี่แต่ว่ามันมาเล่นสองคู่นี่ท่อนนะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ จะมีหกหกสอง
อันสูตรเดียวครับ อันให้น้อง
อ๋ออาจารย์แกมไปบ่
เพื่อนนั่นล่ะ
ช่วงนั้นน่ะ
อันให้อันผู้อันน้อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
งวดที่
ครับ
นั่นล่ะ
ผ่านมาผู้ใดก็บ่
ชื่อแกม
คันคันแก้เฮ็ดนี่
โทรมาหาเลย
บ่แม่
ฮู้เลยคันแก้เฮ็ดนี่สิฮู้เลยว่า
FC เบอร์โทรมา
บ่
อืม
FC ก็สิบ่ได้แหล้ว
ผม
มิดเนี่ยมันบ่โทรมาเด้ผู้ใดก็ได้
เขาเจ้าก็ตามมามันบ่ถือเจ้า
มันห่างโดนแล้วมันก็ห่างโดนนะ
ครับ แต่ว่าผมเที่ยวมาหาอยู่สองรอบ
อืม
<laughs> ว่าเจอพ่อ
ค่ะ
อ้าวพ่อใส่ไปหาป่าว่าผมวะ
คันส่งจั่งซี้ขึ้นมาหาปลาแล้วคันไปนำข้างในจังซี้นะ
ครับ
ค่ะ
แล่นนำมัน
แสดงว่าคันเรามาเราต้องมายามมื้อเช้าจั่งซี้
ยามมื้อเช้าครับ อัน
สิมายามมื้อเช้าดอกบัดนี้มันจั่งสำบาย
คันตอนเที่ยงตอนหยัง เพราะว่ามันเข้านั่นแหม
มันจั่งบ่ร้อนพร้อม
มันเข้าอั่นเข้าตลาด
ค่ะพ่อ
คันคันเที่ยงมาจั่งซี้ก็ได้มักมอกมักเมาได้หยังเข้าไปปูปลาแหน่จั่งซี้นะปูปลานำกันไปเล็กๆน้อยๆไปเพิ่น
อื ม ค่ะ
ลึงตลาดส่วนตัวเพิ่นเคยไปยามเว็นตั้งกี่ไปแต่ยามคืน
ค่ะ เรื่องหมู่เนาะเรื่องหมู่ขายของ
เอาอันนั้นมาเขียนไหม
เอาแม่เอาแม่เอามาแม่บุญธรรม
เลขตัวนี้มันเป็นเลขเขาบ่เอาดอกบ่ให้ดอก
สรุปแล้วงวดที่แล้วนี่ เข้าสามตัวเนาะพ่อเนาะ
ว้ายทั้งสามตัวสองตัวเอาล่างอีก
เว้ามาเสียดายเสียดายเสียดายหลาย
คุณแม่ว่าสิได้สิได้บุญธรรมก็บ่มาเจ๊ตังก็บ่มา
แต่ว่าตัวอันตัวเก็ดมันเป็น
FC ก็บ่โทร
มันเป็นเก็ดสามงวดก่อนนี่มันหันมันเหมือนสามเจ็ดเก็ดสามมันบ่ล่ะ
ค่ะพ่อ
นี่
โอ้ยเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอครับ
อืม ทั้งบนทั้งล่างหมดเลยอ่ะ
ฟ้า
เพื่อสิพ่อเพื่อสิพ่อ
ถือหมดนั่นนะถือ
ครับ
สามตัวตรงๆสิเนาะ
มันบ่ถือหลาย บ่ได้ถือหลายเพราะว่าเฮาอันนั้นเนาะ
ครับ
บ่ได้อันนั้นเลขปานใด
ก็บ่แม่นคนเล่น
อ่ะถือว่าเราบ่มีโชคงวดที่ผ่านมานะครับ
นะ โศกบ่หลายว่าง่ายๆผู้ผู้อ่อนผู้เฮ็ดก็โศกบ่หลาย
ครับ
มีผู้มีผู้อันนั้นอยู่เขาก็เข้าเบิ่งเอาคือบ่เห็นดาลงอันลงคลิปลงหยังว่าซั่นอยู่สมเด็จไปขายของยาม
ครับ
ค่ะ
ยามมื้อแลง
ค่ะ
เฮ้ย
เพิ่นบ่มาหาที่บอกครับ
บ่มีผู้เป็นไปลงบ่มีผู้ไปลงบ่ได้แล้วเนาะ
พอแล้วผมมาเที่ยวมาหาอยู่ แต่บ่เจอพ่อ
แต่เราบ่ได้โทร
ที่แม่นได้ยินแต่เด็กน้อยเว้าอยู่
เพราะว่าเรามาเรามาดุ
ว่ามีรถมาหาอยู่แต่ว่ามัน
ผมมาสองรอบครับ
บ่อยู่ว่าซั่น ต้องลูกไผน่ะเขาบอก
ค่ะ
ครับ เจอนักเรียนเจอหลานมั้งสองคนรอบที่สอง
เออมันสิแม่นเขา
อ่ะสำหรับงวดนี้คุณพ่อใช้ให้จักชุดครับสามตัว
มันเขาคิด ที่เอาจักเดี๋ยวลงไปจักอืมมันมีอยู่สี่สุดหมดนี้จักสิให้ทั้งจักสิให้ส่ำใดนะ
ให้ซ้ำเก่าบ่ครับ อ๋อสี่ชุดบ่ครับ ครับ
แต่ว่ามันอยากถือเด้ซุ่มซุ่มเลขสามตัวสิเอาหมดบ่
ครับ เอาหมดครับ
เอาทั้งสี่เลยเนาะ
ครับเอาสี่ชุดเลยกันผาดนะครับ
ไอ้สองสองแปดศูนย์
ครับอ่ะสายวิ่งสายหลุดอะพ่อมันเด่นตัวใด
แปดกับเก้า
แปดกับเก้า
โอ้ยโอ้ยบ่แม่นแปดอันแปดกับศูนย์
แปดกับศูนย์
อ่า
อ่ะเด่นแปดกับศูนย์นะครับ สายวิ่งสายหลุดนะครับ
แปดกับศูนย์
จับคู่เลยพ่อสามตัว
จับคู่สองแปดศูนย์
แต่เย็นๆเลยครับแล้ว FC มาแบบด่วนๆมันนี่สองแปดศูนย์
มาอันอันนั้นมือสุดท้าย มันมันก็จังสิ
มื้อสุดท้าย
จัง
ทันทัน
ใครอยู่เจอ
หมานเนาะครับเนาะ
บ่ทันเนาะ
พ่อเนาะ
พอดีฝันเห็นพอโหก็บอใส่
หก หกศูนย์สอง
หกศูนย์สอง
หาศูนย์บ่ได้กินว่า
ปกติผมก็บ่มาเคยมาสายมาเนี่ยต้องเอาล่วงหน้านะครับ อ่ะหกศูนย์สอง
แล้วก็เก้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์อีกหนึ่งชุด
สามศูนย์กับหกสามหนึ่ง
หก
เลือกซื้อเอาว่ามันมันก็ซื้อตัวละหน่อยบาทเอาว่ามันหลายตัวเนาะมันมันเคยเข้าต่อเนื่องไง
ครับ ครับ ครับ
คันเข้าปั๊บมันสิเข้าอีกเลย
ค่ะ
โตมันโตมันสิเข้านั่นครับ
ไพ่
มีสองคู่นี่อัน มีสองคู่คือหกศูนย์สองกับสองแปดศูนย์นี่แหละ
สองชุดนี้เนาะครับเนาะ
สองสุดนี่นะ
เดี๋ยวผมจะวงกลมให้เพิ่นไว้
ครับมันเดิน มันเดินแบบคือเก่าหวะ
ถ้าเขามันจะเข้าสามตัวบ่พอ
สามตัวเลยเด้
อืม
แบบแบบบ่ได้โตดเลยล่ะ
ครับ ครับ
ของพ่อก็เคยเข้าอยู่เดะแต่ก่อนเนาะพ่อเนาะ
มันมันเข้ามันเรื่อยๆอยู่เดะตั้งแต่กี้มัน
ค่ะ
มันพักมาโดนเนี่ยของบ่ได้เฮ็ดนะมาเฮ็ดเบิ่งอะคันเพิ่นนั่นเฮ็ดก็แม่นได้
ครับ
แต่ว่าคันเจ้าสิซื้อหรือบ่ซื้อเท่านั้นเพิ่นนั่นผู้มานำมันมันตการลูกเราบ่
ค่ะ
เออเออลูกลูกลูกมนตการครับ
คือลูกเขย
ลูกชาย ลูกชายค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะผู้นั้นล่ะ
ครับ
ได้เอาสูตรนั้นล่ะมาเฮ็ดอันสามตัวน่ะ
ครับพ่อแนวทางสองตัวละพ่อ
อันสองตัวก็ตัดหางเอาอันซุมนี่
มีจักชุด อ๋อแปดศูนย์ศูนย์แปดนั่นบอกครับ
เออ เอาเอาเป็นแปดเอาเป็นแปดศูนย์เลยเอาเป็นตรงเลย
ที่เป็นอ่างวดที่ผ่านมาคือจังสามเจ็ดได้ไหมพ่อพ่อเฮ็ดพ่อบ่ได้แยกให้จังซี่บ่ครับมันมาจังไดครับ
อันสามเจ็ดมันเป็นมันก็เป็นอันนั้นเนาะหนึ่งหันมันเป็นเจ็ดสาม
ครับเจ็ดสาม
หกสองมัน
อืม
งวดนี่มันเป็นอันนั้นกัน เอาลงไปใส่ละ
เอา
เขียนมุนมุนได้หน่อยมึงมึงเหมือนเหมือน
อยากได้สองตัวล่างให้จังหวัดที่ผ่านมาเจ็ดสามสามเจ็ดไหมครับพ่ออันนี้ให้เป็นเนื้อชุดบนมันซะ
มันมีสองตัวล่างหั่นเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดแปดเนาะหนึ่งหั่น
ครับ
คนเป็นนักเจ็ดแปดเลขล่างเอาไว้ใส่เนาะ
ค่ะพี่น้องสำหรับงวดนี้นะคะพ่อชัยให้เด่น
มันหลายไหม เลยบ่อยากให้
ครับ
แปดรองศูนย์นะคะ
เลขหลายมันมันหลายสุดเลยบ่อยากให้นะเป็นเลขล่างนะมันเก่าสุด
กาชุดที่ชอบชอบมันจะสามชุดฝาก FC นะครับ
เอาเอาชุดที่นั่นเนาะ
ครับ เอาตัวชุดเน้นมาเลยจริงๆไหมครับพอบ่ต้องเอาชุดเต็มให้เพิ่นจะได้สองตัวเพื่อได้บนรางที่จังหวัดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาพอใส่ก็ให้หกหกสองกับเจ็ดสามนะครับ
ถูกเด้ มันมีนี่ เฮ็ดได้มันก็ถูกนะเก่าเก่าสุดนี่
ครับ ลองขัดมากันนะพอเอาเอา
มัน อืม
ลองเอาสุดรวมให้ FC ฟังหน่อยครับ
ชุดรวมมันมีเก้ามาเด่นเก้าหลักสิบมันเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่ง
ครับ
หน่วยมันนั่นห้าหกเจ็ด
ครับ
มันจับสุดได้นี่เก้าห้า
ครับเก้าห้าเก้าหก
แล้วก็เก้าหก เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดให้พอเลือกมา
มันมันเลือกเลือกสามชุดเนาะ
สามชุดก็พอครับ ครับ
เอาสามชุดนี่คือเอาเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด ครับ
กับเก้าห้า
เก้าเจ็ดกับเก้าห้า โอ้เลขสวยพอ
แล้วศูนย์หก
เก้าเจ็ด เก้าห้า ศูนย์หกก็สามชุดพอเนาะครับเนาะ
เออเอาสามชุดตัวนี้
ครับ
เอาแค่สามชุดบ่คะพ่อ
เอาสามชุดนี่เลขล่าง แต่ว่าเก่าชุดนี่เฮ็ดจั่งใดมันก็เข้า
เพื่อมันเขาครับ เก้าเจ็ด เก้าห้า
มันมันต่องวดมาสี่สี่งวดแล้วเนาะ
ศูนย์หก ศูนย์หกบ่พอ
ศูนย์หก
ครับ เอาสามชุดเนาะพอเนาะ มันต้องสิบ่เปลืองงบ
งวดที่แล้วเข้าหกหกสองนะคะท่านผู้ชม
ตัวเด่นมันคือ ตัวเด่นนั่นบ่ ศูนย์หกตัวเดียวล่างเด้
ครับ อ่ะสำหรับแนวทางรางคือจังหวัดที่ผ่านมาคุณพ่อให้เจ็ดสามนะครับ
ตัวเด่นนี่ศูนย์หกตัวเดียว มันเหมือนเจ็ดสามมันเหมือนไปออกสามเจ็ดเนาะคันผู้กลับเขาก็สิได้อยู่
ครับ สำหรับแนวทางบงผู้ใดมักสองตัวให้ตัดเอาหางด้วยครับแปดศูนย์ศูนย์สองสามศูนย์สามหนึ่งนะครับ
ตัดหาง จะว่าบ่ตัดเด้เลขเลขสามตัวน่ะ
ครับ ครับ ให้ตัดเนาะครับเนาะ
เลขสามตัวนั่นก็สี่คู่หนึ่งมันว่าล่ะเลขบนเลย
ครับ
มันเป็นบนโดยเฉพาะอัน
ครับ
อันนั้น
บนอย่างเดียวตัวนี้เนาะครับเนาะชุดล่างอ่ะคอยเขาคืองวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา
อืม ว่ามันสิว่ามันสิบ่ผิดแล้ว
ครับ
ค่ะ
งวดนี้
พอใช่ให้หกหกสองกับเจ็ดสามนะครับ
วันนี้ก็มั่นใจคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
เขาแต่ว่าบ่เข้าโต๊ดเข้าเข้าเต็มๆเลยบ่บ่ได้ว่าโต๊ดเลยนะ
ถ้าเข้าเข้าเต็มเต็ม
คันคือผิดก็ผิดพรวดไปเลยล่ะ
อืมครับเอา
อ่ะพี่น้อง
ให้คุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อจะรีบไปทำงานอยู่นะครับอ่ะโชว์ให้ FC บ้างกันนะพ่อ
ไปมา
FC ก็สิฟ้าวไปหาหยิบจับไว้
อ้อ มันสิจับบ่ล่ะทันบ่ล่ะมื้อนี้
ทันอยู่แล้วครับ
จังว่าพี่น้อง
คันบ่ทันมันก็
ครับ
บ่ได้เด้
มาช้าแหน่ก็อย่าว่ากันพี่น้อง
เริ่มเด้อนั่นบ่เอามันก็เหลืออยู่หลายชั่วโมงอยู่ดอก
ค่ะบ่แน่ FC อาจจะทัน
เอาไต้นั่น คันบ่นั่นก็ไต้น้ำไต้ลอดน้ำไปเนาะ
ครับ
เอาไปจั่งใด
อ่ะพิจารณาไว้เพราะว่าพอใช่เพิ่งเอามาให้หลายชุดสามตัวให้สี่ชุดนะ
ค่ะ
อ่า
ครับสองแปดศูนย์หกศูนย์สองเก้าสามศูนย์หกสามหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางสองตัวนะครับเก้าเจ็ดเก้าห้าและศูนย์หกนะครับ เพราะว่าทาเขาจะเข้าสามตัวเลยมันบอกพอ
เอาสามตัวเลยแบบ
ครับ
แบบบ่ได้โตด
อืมครับ
ซุมนี้
เขาตรงๆเนาะพอเนาะ
มันเขาว่ามันมัน
นะครับเลยเจอพอนะครับ
ค่ะ อ่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะ จังใดก็ย้ำเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขของพ่อ
มาแบบด่วนๆนะครับ
งวด
อืม
วันนี้มาตาม
ที่ผ่านมานี่
แนวทางของคุณพ่อใจนะครับ
เขาสามตัวเนาะพ่อเนาะ
สามตัวเนี่ยหกหกสองเลยเหรอ
ทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับที่ได้เข้ามารับ
งวดที่ผ่านมาเขาจักตัวพ่อ
อันจนเต้นเนาะผู้
ชมในคลิปนี้ขอให้โชคดีมี
ฮะ
ผู้ซื้ออะไรจนโดดมางวดนึงขึ้นมา
โชคลาภนะครับเด้อ
แม่นบ่
มันเต็มคักหมดนะ
นะครับหนึ่งตุลาคม
แสดงว่าพ่อถึกหลายได้งวดว่าหัน
บ่บ่หลายก็พอได้ใช้นะ
โอ
ไล้ค์
แต่ว่าหักได้อยู่
ได้
การติดตามนะครับ
นะคะ
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับเด้อขอให้โชคโชค
หกหกสองเลขล่างเขาบ่พ่อ
ในล่างเขามันเป็นเจ็ดสาม
สวัสดีครับ
โอ้เขาตัวกลับ
มันเป็นตัวกลับเจ็ดสามแต่ว่า
ค่ะ
มันก็บ่เป็นตัวเด่นมันหรอกว่าตัวนั้น
ค่ะ
มันบ่เข้าอยู่
งวดนี้ได้พ่อมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อันล่างบ่คือบน
ทั้งบนทั้งล่างแล้ว
อืม100%คือเก่านั่นน่ะเนาะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
งวดนี้สิให้แตกสามโตคือเก่าที่พ่อ
สามตัว
ค่ะ เพราะว่ามันเคยมาเนาะ
มันเคยเข้าอยู่มันก็สิบ่เข้าอยู่บ่
ทางเคยเที่ยวค่ะพี่น้องอ่ะพ่อขอบคุณหลาย
อาๆๆๆโชคดีโชคดี
ๆ ค่ะโศกๆมันๆพี่น้องขอให้
โชคให้หมานลองเบิ่ง
โศกๆลำๆรวยๆมื้อนี้นะคะวันที่หนึ่งตุลาคม
เสี่ยงเบิ่งมัน
พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
จับเบิ่งไว้ผู้ละใบสอง
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ